บริษัท EDENCOLORS ประเทศไทยจำกัดนะคะ โดยผู้บริหารหญิงมากความสามารถที่หลงใหลในด้านความงามอย่างคุณแตนชุติมานะคะประธานกรรมการบริหาร บริษัทผู้ผลิตและนำเข้าสินค้าในกลุ่มเครื่องสำอางนะคะเวชภัณฑ์อุปกรณ์และก็ solution เกี่ยวกับความงาม ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมที่นำสมัยนะคะได้มาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด โดยดำเนินการนำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายตรงสู่ผู้ประกอบการคลินิกความงาม แพทย์และโรงพยาบาลชั้นนำมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แห่งทั่วประเทศ ได้จัดงานฉลองครบรอบ แปด ปีสุดอลังการนะคะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะอย่างคุณเจี๊ยบโสภิตนภา แบรนด์แอมบาสเดอร์คนไทยคนแรกนะคะของบริษัท EDENCOLORS ประเทศไทยจำกัด ในนามของแบรนด์กูลินะคะผลิตภัณฑ์ด้านเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ และคุณเดียนาฟีโป้นะคะเข้าร่วมงานณห้องแกรนด์บอลลูนโรงแรม Four Seasons Hotel Bangkok at เจ้าพระยาริเวอร์อีกด้วยนั่นเองค่ะ
พี่ตาลชุติมาอัศนีรดากร ซี อี โอ บริษัท EDENCOLORS ประเทศไทยจำกัดค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันครบรอบ แปด ปีบริษัท EDENCOLORS ประเทศไทยจำกัดนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าบริษัท EDENCOLORS ประเทศไทยทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร เราทำนำเข้านะคะ เครื่องสำอางนะคะ เครื่องมือแพทย์ความงาม แล้วก็ยาที่เกี่ยวกับความงามค่ะ นั่นก็คือ Botox ค่ะ ซึ่งลูกค้าของเราก็คือเป็นกลุ่มคุณหมอนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ใช้บริการเสริมความงามที่คลินิกค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ บริษัทเนี่ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้ถอยหลังไปไหนเนาะเราอยู่กับที่หลังจากที่โควิดผ่านไปเนี่ยเราก็เริ่มออกสตาร์ทขึ้นมาโดยที่ปีนี้นะคะใช้คำเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะคะ เรา growth ถึงนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยโดยที่ปีหน้าเนี่ยบริษัทเนี่ย plan ไว้ว่าเราจะเติบโตถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เอซึ่งจริงๆต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัว Product ที่แฟนคลับคลินิกอาจจะรู้จักไม่รู้จักบริษัทแต่ว่ารู้จัก Product นะคะ Product ชื่อบาร์บีค่ะ อีกตัวหนึ่งคือไหมโครงตะข่าย หรือเรียกว่าไหมเทสลิฟนะคะ แล้วก็ตัวล่าสุดนะคะที่ได้ นะ เอ่อคุณเจี๊ยบนะคะโสภิตนภานะคะมาเป็น brand ambassador นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะคุณเดน่าน้องเดน่าให้เกียรติมาร่วมงานของเราก็คือ Product ชื่อตัวโกรินะคะโกริเป็นตัว Product ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิวของเรานะคะ โดยที่รูปหน้าของเราจะไม่เปลี่ยน จะเป็นเราที่ดูสดใสขึ้น ดูสวยเหมือนเดิม แต่ดูเด็กลงค่ะเอ่อตัวเองมองว่าเป็นสองสิ่งค่ะ สิ่งแรกคือบริษัท EDENCOLORS เนี่ยต้องพูดว่าเราเป็นบริษัทสัญชาติไทย แน่นอนว่าหนึ่งเนี่ยเราเข้าใจในเรื่องของเอ่อความต้องการของคนไทยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เรามุ่งเน้นก็คือเราเลือกเฟ้น Product ที่มี innovation ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นบริษัทที่เป็น step แรกเสมอที่ launch product ใหม่เข้ามาในตลาด แต่แน่นอน product เวลาที่ใหม่ที่เราเลือกมาเนี่ย เราก็ต้องเอ่อเน้นในเรื่องของคุณภาพความปลอดภัยของลูกค้า ข้อ สอง ในเรื่องของ Service After Sale ต้องบอกเลยว่าตรงนี้เป็นจุดที่ strong point มาก ๆ ของตัวบริษัท ก็คือบริการหลังการขาย ในที่นี้ไม่ได้ว่าเอ่อดีเฉพาะแพทย์นะคะ ลูกค้าที่มาใช้บริการที่คลินิกเนี่ย ตรงนี้เราก็ดูแลด้วย เราอยากให้ลูกค้าที่มาใช้บริการที่คลินิกนะคะ ได้ผลลัพธ์ที่พึงพอใจแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
คือจริงๆต้องต้องบอกเลยค่ะว่าต้องขอบคุณพี่แตนนะคะ แล้วก็ EDENCOLORS นะคะ ที่ให้เจี๊ยบมาเป็นครอบครัวเดียวกัน เริ่มต้นจริงๆ เจี๊ยบอยู่ในแวดวงความสวยความงามมามากกว่า ยี่สิบ ปีอยู่แล้ว ก่อนที่จะตัดสินใจรับเอ่อเป็น brand ambassador ของกูริเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเจี๊ยบถึงขั้นลงทุนเอ่อขอพี่แตนให้พาเจี๊ยบไปสำนักงานใหญ่ที่เกาหลี อันนี้เรื่องจริงนะ ตั้งแต่ตอนแรกที่แบบเราจะเริ่มทำวิดีโอกัน
ห้า ห้าเดือนคุยกันห้าเดือน
คุยกัน ห้า เดือนแล้วแบบไปถึงที่นั่นไปแบบไปสัมภาษณ์เจ้าของคนเกาหลีไปแบบไปคุย ขอดูวิดีโอไปขอดูออฟฟิศขอดูโรงงานทุกอย่างแล้วกลับมาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ และเจี๊ยบเนี่ยเคยเอ่อเคยผิดหวังกับการแบบคืออายุไม่ได้น้อยแล้วนะคะ ถ้าดูแบบอย่างนี้จริงๆให้ทายว่าอายุเท่าไหร่แล้ว
อย่าให้ทาย
ก็คือจะห้าสิบแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกเอ่อก็ก็พลาดมาเยอะเหมือนกัน แล้วก็ยังยังตอนที่มาเจอพี่แตนเนี่ยได้ไปแบบ พี่แตนกลัวมากกับการที่จะฉีดอะไรเข้าไปในหน้านะคะ ก็เลยแบบตอนแรกลองที่มือ ลองที่คอ ลองที่แบบหลายจุดมาก
ไล่มาเรื่อย
ใช่ใช่
มันบวมไหมไม่บวมแล้วแบบพี่แตนบอกตายแล้วคุณเจี๊ยบ ถ้าคุณเจี๊ยบรับนี่คือมันต้องที่สุดเพราะว่าเจี๊ยบแบบคิดมากจริง ๆ แล้วก็ตอนหลังลองที่หน้าเนี่ยลองแค่บางส่วนของหน้าเท่านั้นด้วยซ้ำกว่าจะยอมลองทั้งหน้านะคะ จนปัจจุบันเนี่ยคุณแม่เจี๊ยบเนี่ยไปทำ ทุกเดือนแล้วก็คือให้คนที่เรารักไปทำก็
พาคุณแม่ไป
เอ่อนานมากค่ะ นานมากกว่าที่จะตัดสินใจนะคะ รับเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ไม่ผิดหวัง เพราะว่า จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวเจี๊ยบเองเนี่ยถ้าทุกคนดูที่หน้าเจี๊ยบเนี่ยจะไม่ได้ fix หน้าให้แบบ เจี๊ยบยังพอต้องมีริ้วรอยอยู่บ้าง ยังยิ้มได้ยังมีริ้วรอยตามวัยแต่ว่าผิวของเจี๊ยบอะค่ะเจี๊ยบรู้สึกเลยว่าเออเรารูปหน้าเราไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่ามันค่อยๆดีขึ้น เจี๊ยบค่อยเจี๊ยบชอบความค่อยๆเป็นค่อย ๆไปจะไม่ได้ชอบให้แบบ
ๆเป็นธรรมชาติ
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอะไรที่เร็วแล้วไม่ดีนะคะเอ่อเดี๋ยวพอถึงอายุหนึ่งเราก็อาจจะชอบอะไรที่เร็วกว่านั้น แต่ว่าอันเนี้ยเจี๊ยบว่ากูริเนี่ยเหมาะกับเจี๊ยบที่เราอยากจะมีผิวที่ค่อย ๆ ดีขึ้น แล้วค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็เห็นผลจริงค่ะ ก็เลยแบบนะ ก็ขอบคุณพี่แตนนะคะแล้วก็ EDENCOLORS ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ของตัว Products เลยค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของบริษัท เพราะว่าวันที่เราพยายามเฟ้นหา brand ambassador เนี่ย เราเราอยากเลือก brand ambassador ที่ใช้ Product จริง แล้วก็อยากเป็นอยากได้
ค่ะ
brand ambassador ที่เป็นคนที่ช่างเลือก
อืม
ใช้คำว่าช่างเลือกเพราะว่าเชื่อว่าเราเชื่อว่ามีแฟนคลับตามคุณเจี๊ยบมากมายแล้วแล้วต้องบอกเลยว่าคุณเจี๊ยบรับรับเป็น brand ambassador น้อยมากๆ ต้องต้องบอกว่าขอบพระคุณมากๆค่ะที่ที่ให้เกียรติบริษัทค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่แตนเหมือนกันค่ะ ต้องบอกว่าคุยแล้วคุยอีกสัมภาษณ์ใหญ่ยิ่งกว่าแบบเหมือนทำรายการเลยอะแบบพี่แตนจะขอคุยหน่อยไปคุยกับคุณหมอไปหาคุณหมอกี่รอบไม่รู้อะ
เยอะมาก
แล้วก็ปัจจุบันนะคะคุณแม่ดิฉันได้ไปสิงอยู่ที่เอ่อคลินิกแล้วแล้วก็สิงคุริใหญ่เลยอะไรเงี้ยนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาในงานวันนี้แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ
ที่คลินิกแล้ว ค่ะ ขอบคุณค่ะ
EDENCOLORS นะคะในงานครบรอบแปดปีด้วยค่ะเมื่อกี้น้องเราเพิ่งคุยกันเรื่องนี้เลยเนาะว่าแบบ
ใช่ค่ะอย่าง ใช่เพิ่งคุยกันเลยค่ะว่า คือเดียก็คือเสียเงินใช้ตัวนี้จริง ๆ นะคะ คือไปปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าหน้าเรามันค่อนข้างแห้ง แล้วก็ใช้คำนี้เลยคือกร้านมาก ณ ตอนนั้น คือเหมือนเราแต่งหน้าตลอด ถ่ายละครตลอด อย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามหาตัวที่ไม่ต้องพักฟื้นนาน เพราะว่าเราไม่ได้พักหน้านานได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ Gouri ก็ตอบโจทย์มากๆ นั่นแหละค่ะ ก็เลยได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าติดใจ นี่ลองไปสองครั้งแล้วค่ะ ก็คิดว่าเดี๋ยวมีครั้งที่สามตามมาแน่นอน เพราะว่าทุกคนทักเลยว่าเออผิวดีขึ้น รูขุมขนเล็กลง ช่างแต่งหน้าก็ทักว่า เอ้ย ไปทำอะไรมาหน้าดูแบบดีขึ้น แล้วเป็นคนที่มีร่องคาดแก้ม ร่องเนี้ยก็ดีขึ้นด้วยค่ะ คือทุกอย่างมันเห็นผลชัดจริงๆ เลยรู้สึกชื่นชอบมากๆ แบบไม่ได้อวยเลย เพราะว่าเราใช้จริงๆ แล้วก็เห็นผลจริงๆ
ค่ะพูดถึงเรื่องที่บอกว่าไม่ต้องพักหน้านานนะอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าวันที่ฉีดครั้งแรกอะค่ะเอ่อจริงๆคุณสามีนัดไปทานข้าวต่อแล้วคิดในใจว่าไม่ได้เพราะต้องเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าพอเสร็จปุ๊บก็คือโทรไปบอกพี่เบียร์ว่าแบบกินข้าวได้แล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยแล้วที่สำคัญก็คือสามีไม่รู้ด้วยแล้วสามีก็แบบว่าอ้าวก็ยัง
ใช่ๆ กินได้ จริง
จำไม่ได้เลย
สวยนี่
ใช่ เพราะว่าวันนั้นที่หนูไปทำคือหนูไปกินหมูกระทะต่อ
<laughs> ค่ะ
ไม่มีใครรู้ว่าหนูไปทำหน้ามาเลย
เออ ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเราก็หลังจากนั้นนะคะประมาณแบบสามวันห้าวันเจ็ดวันสิบสี่วันจะค่อยๆเห็นผลแล้วก็จะโทรหาพี่แตนเลยพี่
เนียนมาก
คุยกัน
แตน จริงๆด้วยคือมันเป็นค่อยเป็นค่อยไปแล้วมันจะค่อยๆรู้สึกว่าการแต่งหน้ามันแบบแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นแล้วก็แบบผิวค่อยๆดีขึ้นบำรุงอะไรก็จะค่อยๆดีขึ้นจริงๆ
ค่ะ
จริงๆน้องเดียน่านี่ก็ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ค่ะ
แล้วพอมาทราบว่าน้องเดียน่าเนี่ยเป็นลูกค้าหลังจากที่น้องเดียน่าใช้ครั้งที่สองแล้ว
ก็คือเป็นมาก่อนแล้วค่อยมา
เราไม่ทราบแล้วมาทราบจากเอ่อทางฝั่งคุณหมอบอกว่าเอ้ยเนี่ยคุณเดียน่ามามารับบริการนะ เราเองเราก็รู้สึกเซอร์ไพรส์เพราะว่าจริงๆเราต้องเข้าไปเชสถูกไหมคะแต่อันนี้คือน้องเป็น user จริงๆวันนี้ก็เลยอยากเรียนเชิญน้องมาแล้วก็อยากขอบคุณน้อง
ใช่ อ๋อ ยินดีค่ะ ก็อยากมา ยินดีด้วยนะคะ ครบรอบครบรอบแปดปีใช่ไหมคะ EDENCOLORS
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะใช่ค่ะ ก็เอาเป็นว่าแตนพูดภาพรวมแล้วกันนะคะแตนแตนเชื่อว่าวันนี้ทุกคนอยากมีภาพลักษณ์หรือว่ามีรูปลักษณ์ที่ดูดี แต่หน้าเรามีหน้าเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเวลาที่เราไปใช้บริการที่คลินิกอะค่ะหนึ่งคือแตนอยากให้ตรวจสอบว่าคลินิกที่เข้าไปรับบริการเนี่ยได้รับมาตรฐานไหมสองคุณหมอที่ฉีดเนี่ยเขาได้รับการ training โดยตรงจากบริษัทหรือเปล่าสามนะคะ ของหิ้วไม่มีนะคะ มีแต่ของปลอม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้บริษัทเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของ Instagram เว็บไซต์นะคะ ที่เขาจะสื่อไปที่ผู้บริโภค ให้ผู้บริโภคค่ะสามารถตรวจสอบได้ ของบริษัท Eden Color นะคะ เวลาที่คนไข้อะค่ะ เข้าไปรับบริการเนี่ย ขอดูหลังกล่องได้เลยนะคะ หลังกล่องเนี่ยจะมี คิว อาร์ code แล้วเราจะมีตัวเอ่อโฮโลแกรมนะคะ ที่ชื่อว่า Hidden Tag ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแล้วก็สแกนได้เลย เข้าไปติดตามดาวน์โหลดได้นะคะใน ดับเบิลยู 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 ดอท EDENCOLORS มี S นะคะ ดอท co ดอท th นะคะ เสร็จแล้วก็ขอสแกน มันจะขึ้นเอ่อว่าเป็นของแท้ สแกนได้สองครั้ง หลังจากนั้นเนี่ยครั้งที่สามเนี่ยจะขึ้นสีแดง อันนี้อยากให้ทุกๆคนตรวจสอบเพื่อว่าความปลอดภัยแล้วก็ผลลัพธ์ที่ดีของตัวเองค่ะ
คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับบริษัท EDENCOLORS ประเทศไทยจำกัด เพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์แล้วก็ Facebook Fanpage ของทาง EDENCOLORS Thailand ได้เลยนะคะ